วันนี้เรามาเที่ยวที่เมือง VERONA นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อารีนานะคะ ที่เมือง VERONA ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่า ร้านอาหารข้างๆอารีนานะคะ ก็มานั่งดื่มกาแฟกัน เดี๋ยว ดูนะคะว่าเราสั่งอะไรกัน ก็คงจะสั่งไอติมอะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้ว เอิ่ม นั่งพักนะคะ ไปเรื่อยๆ บรรยากาศดีมากค่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงเดือนเมษายนก็ คนเขาออกมาเที่ยวกันเยอะมาก และเป็นช่วงอีสเตอร์ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ